ที่ยังไม่ได้แกะใช้เดี๋ยวมิ้นจะเปิดซองใหม่ให้ทุกคนดูเลย เหมือนจะเยอะไปแล้วแหละ เป็นใสๆดิวอี้แบบน่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Mintymass ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันแบบหน้าสดเพราะว่ามิ้นมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ จะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็ทดลองใช้ทุกคนดูด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มิ้นขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่ามิ้นนะคะเคยรีวิวของแบรนด์ Merci มาแล้วนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นเซรั่มนะคะที่ใช้ทาหน้าก็จะแก้ไขเกี่ยวกับพวกฝ้าพวกริ้วรอยนะคะแล้วก็พวกรอยจุดด่างดำจากรอยแดงจากสิวอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ มิ้นจะขึ้นแนะนำไว้ให้นะคะ ซึ่งจริงๆ Merci นะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะ พอมีกันแดดตัวนี้ตัวใหม่ออกมานะคะ มิ้นก็เลยอยากลองใช้ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเราเคยใช้เซรั่มแล้วมันปังนั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นกันแดดที่ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของแบบว่ามีวิตามินซีเป็นส่วนผสมนะคะแล้วทีเนี้ยคือ มันเป็นตัวที่แบบกำลังฮิตอยู่ในโซเชียลด้วยนะคะ เราได้ยินสโลแกนเขาแบบว่าเราต้องรู้สึกแบบเอ๊ะหรออะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกันแดดที่แบบเป็นกันแดดฟิลเตอร์กันแดดที่ปกป้องผิวแบบฟีลแฟน คือแบบหรอเลยหรอเอ๊ะอะไรเงี้ยมันเลยต้องทำให้เรารู้สึกว่า ไปหาซื้อค่ะจาก 7-Eleven มาใช้นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะปกป้องแสงแดดด้วยค่า SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก ปกป้องทั้ง UVA และ UVB มีสาร เก้า ชนิดที่ช่วยสะท้อนรังสี ยู วี ออกไปจากผิว ลดเลือนจุดด่างดำจากแดด มี Tone Up ปรับผิวดูไบรท์ขึ้นทันทีหลังทา ไม่วอกไม่เทา เนื้อบางเบาสบายผิว คุมมันยาวนาน สามารถใช้ได้กับทุกสีผิว ไม่มีน้ำหอม ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ มีส่วนผสมของวิตามินซี นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวหมองคล้ำจากแดด และก่อนที่มิ้นจะมาทำคลิปนี้นะคะ มิ้นก็ได้มีการทดลองใช้มาแล้วเนาะ อย่างที่เห็นก็คืออันเนี้ยมีการใช้แล้วเปิดแล้วนะคะ ส่วน มิ้นท์ซื้อมาสองซองสามซองเลยก็อันเนี้ยจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้แกะใช้เดี๋ยวมิ้นจะเปิดซองใหม่ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปเปิดซองใหม่นั้นนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมีคลิปที่มิ้นเอ่อถ่ายระหว่างวันที่มิ้นทากันแดดไปหน้ามิ้นเป็นยังไงบ้างให้ทุกคนดูก่อนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะซองใหม่ไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนดูเนื้อไปพร้อมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง แปะไว้ตรงนี้ได้ไหม เออ นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะจริงๆนะ อันนี้ก็คือ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนเห็นเนาะ นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเทตรงนี้แล้วกัน ไม่เยอะไปเนาะ เดี๋ยวมันจะเกลี่ยไม่ ไม่เขาเรียกอะไรอะ เนื้อผิวมันแค่นี้ เหมือนจะเยอะไปแล้วแหละ ก็คืออย่างที่เห็นเลย คือมันจริงๆมันเกลี่ยง่ายนะทุกคน แล้วก็สีตอนแรกที่ทานะคะ เขาจะเป็น อ๋อ ตอนที่เทออกมาจากซอง เขาจะเป็นออกแบบครีมครีมส้มๆนะคะ พอมาอยู่ที่ผิวเนี่ย เริ่มเกลี่ย เขาจะมีเริ่มมีความขาวนะคะ เพราะว่าเขามี Tone Up อยู่ในเนื้อของ เอ่อ กันแดดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาบนใบหน้าให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ว่าความแตกต่างด้านที่ทาและไม่ทาเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ มิ้นทาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเห็นความต่างไหมคะ ทุกคนจะรู้สึกไหมคะว่าหน้าเนี้ย ข้างเนี้ยที่มิ้นทามันจะมีความแบบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ดู เอ่อ ผิว up ขึ้นมาประมาณหนึ่ง step นะคะ ก็มีความแบบกระจ่างใสมากขึ้น อย่างที่บอกไปก็คือเขามีส่วนผสมของ Tone Up นะคะ ที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดู bright ขึ้นในทันทีหลังทา แต่มันไม่ได้แบบวอกนะคะ ซึ่งมิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนผิวสองสีนะคะ ไม่ได้เป็นคนผิวขาว เนื้อเขาตอนเกลี่ยนะคะ จะมีความขาว แต่พอเราทาและเกลี่ยไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะปรับจนมันเข้ากับสีผิวของเรานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยคือไม่วอกไม่เทาจริงๆนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบงานผิว เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นรองพื้นหรืออะไรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลย นี่ก็จะแบบเป็นใสๆ dewy แบบน่ารักน่ารักเนาะ ไม่ได้แบบแต่งอะไรเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบเน้นแบบ เอ่อ ปกปิดหรืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแค่กันแดดนะคะ ไม่ได้แบบทารองพื้นเลย แล้วก็ไม่ได้ทาพวกคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้ มินว่าสำหรับ เอ่อ วัยนักเรียนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบการปกปิดที่แบบหนาๆหรืออะไรเงี้ย แค่ทากันแดดนะคะ แบบสักสองข้อนิ้วอะไรเงี้ย มินว่าเอาอยู่แล้วเนาะ ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ความรู้สึกที่มินใช้นะ ก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่ามีความ เอ่อเหนียวเนอะหนะแล้วก็เวลาใช้ก็คือเกลี่ยง่าย แล้วมันก็ปรับเข้ากับสีผิวเราได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มินใช้นะคะ ก็เห็นไหมคนนี้คนนี้นะคะ ก็คือคุณโฟร์ทณัฐวัฒน์นะคะ ก็ใช้ตามคนนี้แหละ เขาเป็นผู้ชายเขายังใช้ได้เลย เราเป็นผู้หญิงก็เลยแบบเออลองหน่อยนิดนึงละกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยคือแบบดีดีมาก แล้วก็ อย่างที่เห็นก็คือระหว่างวันอะเรื่องของความมันมิ้น ส่วนตัวมิ้นอะเป็นคนผิวมันง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะคุมมันสำหรับมิ้นอาจจะไม่ได้แบบเออดีดีเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็โอเคแหละ มิ้นชอบในความฉ่ำหรืออะไรเงี้ยของของผิวหน้าของตัวเองอยู่แล้ว เวลาที่แบบมันมีความแบบเหงื่อนิดนึงอะไรเงี้ย มิ้นว่ามันแบบโอเคแหละ ส่วนตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะตามอยากจะตำนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ เออราคาตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ซองละ ห้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาทุกคน ไปซื้อที่ 7-Eleven ด้วยกันค่ะ
ซองเดียวพอดีเลย